สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้ยีจะมาแนะนำเกี่ยวกับอ่า ผ้ากัญชงตัวนี้ค่ะ คือผ้ากัญชงตัวนี้เป็นผ้า ใยกัญชงเขียนเทียน แล้วก็ย้อมสีธรรมชาตินะคะ จะออกมาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ว่าผืนนี้จะเป็น ผืนที่ เทียนออกไม่หมดหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอันยังมีขี้เทียนติดอยู่แบบนี้ค่ะเนาะ มีขี้เทียนติดอยู่แบบนี้ จริงๆแล้วผ้าผืนนี้ถ้าขี้เทียนออกหมดมันก็จะสวย สีมันก็จะสวยกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันจะมีอันขี้เทียนติดที่ ที่ตรงผ้านี้เนาะ อาจจะเป็นเลื่อมๆแบบนี้จะดูไม่ค่อยชัดนะคะ ยีจะเอาไป ทำการ ต้มอีกรอบนะคะ สังเกตดูค่ะพี่ๆสังเกตดูเวลาเราดูดูที่ตรงผ้านี้เนาะมันจะมีอะไรเลื่อมๆแบบนี้เนาะจะมีเลื่อมๆแบบนี้ก็คือมันเป็นเพราะว่าขี้เทียนมันออกไม่หมดค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้ยีจะเอาไปต้มนะคะ ยีจะไปต้มให้ ขี้เทียน ตรงผ้านี้ให้มันออกหมดนะคะ คือนอกจากผ้าที่ย้อมสีธรรมชาติสีน้ำตาลแบบนี้แล้ว ผ้าใยกัญชงก็เช่นเดียวกันค่ะ ผ้าย้อมครามก็เช่นเดียวกันค่ะ ผ้าย้อมครามที่เวลาเอาเขียนเทียนไปแล้ว เราเอาไปต้มแล้วแต่ยังมีขี้เทียนติดอยู่ เราก็สามารถเอาไป ต้มแบบเดียวกันได้ค่ะ แต่ทีแรกเราจะไปต้ม ผืนนี้ก่อนนะคะ อันที่มันเห็นเลื่อมๆแบบนี้ก็เพราะว่าขี้เทียนมันติดเยอะมากค่ะ ถ้าขี้เทียนติดเยอะๆแบบนี้ ตัดชุดมันก็จะไม่สวยเนาะ นั้นยีจะพาไปต้มเลยนะคะ ยีจะไปแนะนำวิธีว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องได้ ต้มผ้าตัวนี้ให้ขี้เทียนออกหมด แล้วก็สีจะได้สวยออกมาค่ะ เดี๋ยวยีจะไป แนะนำวิธีกันเลยค่ะ ไปกันได้เลยเนาะ ทีนี้ยีจะมาก่อไฟก่อนนะ ก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำเนาะ เพราะว่าผ้ามันจะมีขนาดอยู่ที่ห้าเมตรหาหกเมตร เราต้องได้ ใช้หม้อที่ใหญ่หน่อยนะคะยีจะก่อไฟก่อนนะ ทีแรกยีจะขอก่อไฟก่อนเนาะ ก่อไฟแบบธรรมชาติเลยค่ะ นี่จะก่อไฟแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ จะใช้อันนี้เกาะไฟด้วยนะคะ อันนี้ก็ช่วยเกาะไฟได้ง่ายค่ะ ใช้อันนี้เกาะไฟด้วยก็ได้นะ อ่าก่อไฟก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือหม้อนะคะ เดี๋ยวจะเอาหม้อมานะ อีจะใช้หม้ออีจะใช้หม้ออันนี้นะคะ จะใช้หม้อตรงนี้ แล้วก็ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟหรือจะเป็นน้ำยาล้างจานประเภทหรือยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่ยีใช้ในบ้านเขายีใช้ไลปอนเอฟเนาะยีก็จะใช้ตัวนี้ในการต้มน้ำเพื่อ เอาผ้าที่ติดคราบเทียนไปไปต้มให้มันออกค่ะ อันนี้จะเป็นหม้อ เนาะเป็นหม้อที่ ยีเตรียมไว้นะคะ เป็นหม้อที่ยีเตรียมไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปตักน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอออกไปตักน้ำก่อนแล้วก็ จะเอาน้ำมาใส่ในหม้อนี้แล้วก็จะได้เทเอาน้ำยาไลปอนเอฟตัวนี้ลงไปนะคะ อ่าเดี๋ยวยีขอไปตักน้ำก่อนนะ อ่าทีนี้ยีตั้งหม้อไปแล้วนะ ยีจะเทน้ำยาไลปอนเอฟตัวนี้ลงไปนะคะ อันนี้ค่ะน้ำที่ใช้นะคะยีต้มต้มผ้าแค่ม้วนเดียวยีจะใช้น้ำยา อ่าประมาณ ถ้าจะใช้บวงก็จะใช้เป็นประมาณ อ่าสามสามบวงเนาะ แต่ว่าอันนี้ยีกะเอาก็ได้นะคะส่วนน้ำน้ำที่ต้องเอามาต้มนี้เนาะยีใช้น้ำประมาณห้าลิตรค่ะนะคะ อ่าแล้วก็เทน้ำยาไลปอนเอฟลงไปค่ะ เทน้ำยาไลปอนเอฟลงไปประมาณพอประมาณนะคะ อ่าแค่นี้นะ แล้วก็ แล้วก็เร่งไฟ ให้ไฟ แรงๆหน่อยก็ได้ค่ะแล้วก็ ปิดฝาไว้ จนกว่าน้ำในหม้อนี้จะเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดๆแล้วเราค่อยเอาผ้าจุ่มลงไปในหม้อนี้นะคะ อ่าปิดฝาไว้เลย ปิดฝาไว้ก่อนอ่าแล้วก็รอต่อไปจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ อ่า ผ้าผืนนี้นะคะเราจะจุ่มลงไปในนี้ไปในน้ำเดือดๆเลยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำเดือดๆเลย แล้วก็ต้มไว้ประมาณ สิบหายี่สิบนาทีนะคะก็แล้วแต่ผ้า เนาะถ้ายังแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะเพราะว่าผ้าผืนนี้มันติดขี้เทียนเยอะมาก ถ้าติดขี้เทียนไม่เยอะก็ต้มประมาณสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะแต่อันนี้มันติดเยอะมากนะคะ ต้มไว้แบบนี้เลยค่ะต้มไว้น้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ ประมาณสักยี่สิบนาที อ่า เวลาเวลาเราต้มเนาะเราก็ พยายามทำแบบนี้ให้คนๆแบบนี้ด้วยนะคะ คนแบบนี้ด้วยให้ให้ขี้เทียนจะได้ออกค่ะ เหมือนกับที่เราซักผ้าค่ะ คราบมันจะได้ออกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะคนตลอดนะคะเราก็ทำแบบนี้แล้วก็ สักระยะหนึ่งแล้วก็มาคนอีกรอบนะคะคนประมาณสองสามรอบนะคะ ทีนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วเราก็ตักออกได้เลย แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ไปล้างน้ำเย็นค่ะ เราเราลองจับดูก็ได้ค่ะ ลองจับดูว่าเอาขี้เทียนออกหมดหรือยังนะคะ ถ้าออกหมดแล้วเราก็เอาออกได้เลยค่ะ เอาออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ เอาไปล้างน้ำค่ะ ทีนี้เราจะเอาผ้าที่ย้อมแล้วมาตากค่ะ เราจะตากในที่ร่มนะคะ สำหรับผ้าย้อมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นย้อมครามหรือว่าย้อมสีธรรมชาติ หลังจากที่เราย้อมแล้วหรือว่าเราต้มขี้เทียนออกแบบนี้แล้ว ไม่ควรเอาไปตากในที่แดดแดดแรงๆนะคะ เผื่อให้ผ้าสวยสียังคงสภาพเดิม เราควรตากในที่ร่มแบบนี้ค่ะ ตากในที่ร่มๆแบบนี้เลยค่ะ การตากผ้าในที่ร่มจะเพิ่มความสวยของผ้าสีของผ้าให้สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักสองวันถึงจะแห้งนะคะ วันเดียวมันไม่แห้งค่ะ ก็ตากเหมือนตากผ้าทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่เราต้อง ทำให้มัน สวยแบบนี้ หลังจากที่ผ้าแห้งแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าผ้ามันสวยออกมาขนาดไหนนะคะ แค่นี้ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถทำความสะอาดคราบเทียนได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้เราจะมาดูนะคะว่าผ้าที่ต้มขี้เทียนออกแล้วมันสวยขนาดไหนนะคะ เอาเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เราตากผ้า เอกัญชงเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้มาดูสภาพค่ะ อันนี้ก็ตากไว้ในร่มนี้มาได้สองวันแล้ว วันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ หลังจากที่เรา ต้มเนาะต้ม ขี้เทียนออกหมดแล้วเนาะเราเอามาตากมันก็จะได้ผ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูนะคะ อ่าผ้าก็จะขาวสวยสะอาดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าที่ ติดขี้เทียนอยู่ แล้วก็เอามาต้มนะคะ ต้มให้ขี้เทียนออกหลังจากที่ตาก แล้วก็จะได้ผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆทุกท่านถ้าใครสนใจหรืออยากรู้วิธี เกี่ยวกับการรักษา แล้วก็การใช้งานผ้าใยกัญชงก็สามารถติดตาม ช่องของยีได้นะคะ ยีก็จะ มาทำรีวิวให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าที่ตากเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ต้มผ้าผืนนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ยีไม่ทันถ่ายให้ดูตอนที่ต้มผ้า สีครามผืนนี้นะคะเนาะ ก็ตากในที่ร่มเช่นกันค่ะ สวยมากนะคะ หลังจากที่เราต้มแล้วออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ไม่มีขี้เทียนเลยนะคะ ขาวใสสุดสวยขนาดนี้เลยค่ะ อ่ะ แค่นี้ค่ะ